ลูกค้าขาที่แท่งของลิปจะมีตัวเลข3หลักซึ่งเลข3หลักที่ลิปโคตรปังงวดล่าสุดหนึ่งมีรีวิวที่ลูกค้าถูกหวยอ่ะจากแป้งและลิปโคตรเยอะหนึ่งปล่อย ลูกค้าขาที่แท่งของลิปจะมีตัวเลข3หลักซึ่งเลข3หลักที่ลิปโคตรปังงวดล่าสุดหนึ่งมีรีวิวที่ลูกค้าถูกหวยอ่ะจากแป้งและลิปโคตรเยอะหนึ่งปล่อยให้ในราคา199 บาทจัดส่งฟรีหนึ่งปล่อยให้ในราคา199 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าลิปผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานคือโรงงานชาเม่คอสเมตนะคะเป็นโรงงานเลขปังมากขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่ยังตามมาที่เพจนี้เพราะว่าเพจหลักโดนปิดขอบคุณจริงๆลูกค้าที่ CF และโอนภายในไลฟ์สดหนึ่งจะสุ่มแจกแหวนทองให้50วงและลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวแล้ว2ใบสามารถไปขึ้นเงินได้เลยสามารถไปขึ้นเงินได้เลยค่ะ แม่จ๋าขอถามหน่อยค่ะซื้อแผ่นฝากดวงมาฝันเห็นงูใหญ่ ลูกค้างูใหญ่นั่นคือโชคลาภพี่ณัฐวรรณงูใหญ่นั่นคือโชคลาภนะคะ นั่นคือโชคลาภกับให้กับพี่เลยค่ะ หนูอยากฝันเห็นงูเหมือนกันค่ะพี่ แต่หนูไม่เคยฝันเห็นงูเลยค่ะเพราะผัวถือไม้ดักรองูเลยไม่กล้าเข้าฝันเลยค่ะ ทาลิปถูก3ตัวตรงเลยค่ะ628ปังมากขอบคุณมากๆนะคะลิปโคตรเฮงโคตรปังลูกค้าจ๋าเป็นลิปเมตตานะคะเป็นลิปเมตตาแบบนี้ค่ะหนึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะคะหนึ่งการันตีความเฮงความปังรีวิวมีเยอะมากใครอยากได้ลิปลูกค้า CF ลิป199 บาทจัดส่งฟรีให้199 บาทจัดส่งฟรีให้ค่ะ ใครรับลิปลูกค้า CF ลิปมานะคะไปต่อที่แป้งนะคะต่อที่แป้งแล้วก็จะให้แคปเลขก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาที่รุ่นอื่นๆนะคะขอบคุณนะลูกค้าจ๋าต่อที่แป้งค่ะอันนี้นะคะเป็นแป้งที่ผ่านการทำพิธีปลุกเสกแล้วแป้งจะมีคาถาให้ท่องก่อนทาเป็นคาถาเสกแป้งแป้งเป็นแป้งมหาเสน่ห์เป็นแป้งมหาเสน่ห์ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบเจ้านายเห็นเจ้านายเมตตารักใครเอ็นดูผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะถูกหวย2ตัวล่างจากเลขลิป100 บาทค่ะแม่งวดนี้ลิปก็ใช้มากขอบคุณคุณปราณีมากๆสำหรับรีวิวนะคะขอบคุณมากๆครีม290 บาทจัดส่งฟรีค่ะด้วยนะแหวนทองอ่ะใครได้แหวนทองได้ลอตเตอรี่แจกไปกดรีวิวให้หนึ่งที่หน้าเพจด้วยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เพจแบบว่าไม่โดนปิดกั้นแล้วก็จะทำให้เพจไม่โดนปิดด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณนะคะอ่ะ ต่อที่แป้งนะคะแป้งเนี่ยจะเป็นแป้งที่ผ่านการทำพิธีปลุกเสกกระปุกไม่ใช่กะโหลกกะลาเลยค่ะลูกค้าสั่งผลิตอย่างดีค่ะ เปิดมาด้านในจะมีกระจกแบบนี้นะคะมีพับให้ลูกค้า1อันเนื้อแป้งจะเป็นแป้งฝุ่นแบบนี้ค่ะเป็นแป้งฝุ่นที่คุมงานคุมมันกันเหงื่อคุมมันปกปิดคุมมันและกันเหงื่อนะคะแป้งตัวนี้นะคะผู้หญิงทาได้เด็กทาได้ผู้ใหญ่ทาได้ผู้หญิงทาได้และผู้ชายทาได้ทาได้ทุกเพศและทุกวัยนะคะเหมือนแป้งฝุ่นปกติเลยลูกค้าขาแต่ว่าต่างกันเพจแรกปิวเหรอใช่แล้วค่ะเพจหลักปิวโดนรายงานเพราะหนึ่งโพสต์หวยหนึ่งโพสต์หวยไปปิวเลยเพราะมันโดนมาหลายปีแล้วค่ะมันโดนเป็นปีแล้วเพจนั้นนะ อ่ะ ใครนะคะใครรับแป้งลูกค้าจ๋าแป้งจะมีตัวเลข3หลักโคตรปังมากๆเลยงวดที่แล้วมีคนขอดูว่าแม่แป้งที่แม่ทาอยู่เลขอะไรหนึ่งเลยเอาให้ลูกค้าดูเลข668ลูกค้าไปตีเป็น268เขาไปถูก3ตัวแต่หนึ่งไม่ได้เล่นตามเขาหรอกหนึ่งเล่นหวยครูบาลูกค้าจ๋าไม่มีระบบดูดนะใคร CF แล้วต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งนะคะ CF แล้วจิ้มลิงก์ที่1ปักหมุดร้านไม่มีระบบดูดนะคะหนึ่งยังไม่ได้เปิดระบบดูดต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มเปิดระบบดูดให้นะคะใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยเลขบัญชีอยู่ด้านบนนี้เลยค่ะลูกค้าเลขแป้งปังมากขอบคุณนะคะลูกค้าจ๋าร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดนะ CF แล้วจิ้มลิงก์ที่1ปักหมุดเลยค่ะหรือแอดไลน์ ID ที่1ปักหมุดเอาไว้เลยนะคะปังทุกอย่างเลยขอบคุณมากๆค่ะ หนึ่งไม่ได้เปิดระบบดูดต้องขอโทษด้วยค่ะลูกค้าจ๋าต้องขอโทษด้วยนะหนึ่งไม่ได้เปิดระบบดูดนะคะใช่ค่ะถูกจากเลขตลับแป้งเหมือนกันขอบคุณมากเลยค่ะใครรับแป้งลูกค้าปกติ498 บาทปกติแป้งราคา498 บาทหนึ่งให้ในราคา299 บาทหนึ่งให้ในราคา299 บาทจัดส่งฟรีค่ะหนึ่งให้ในราคา299 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าค่ะลิปหนึ่งใช้ดีมากๆขอบคุณนะคะใครรับแป้ง CF เลย299 บาทจัดส่งฟรีลูกค้า รอบเก่าเดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากตอนเย็นแต่ตั้งแต่ปีใหม่ไปนะคะ ลูกค้าที่ CF มาในทุกๆเดือนทูบไม่เสียค่าส่งค่ะ159 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าที่ CF มาใหม่นะคะตั้งแต่ต้นปีลากยาวไปในทุกๆเดือนทุกๆเดือนเราจะทำการจับฉลากแจกของรางวัลใหญ่ทุกเดือนนะคะ บูชาปีเสียดูซาพินทุกหวยลิฟล่าสุดบูชาปีเสียมาเศรษฐีมาคือปังมากค่ะตั้งแต่กันยาถึงปัจจุบันได้200,000 กว่าแล้วขอบคุณพี่กฤษณามากเลยค่ะขอให้พี่เฮงมาปังรวยๆนะคะถูกหวยทุกงวดไปเลยนะคะขอบคุณนะคะใครที่โอนแล้วนะคะลูกค้าจ๋าจิ้มลิงก์ค่ะจิ้มลิงก์ที่1ปักหมุดเลยนะคะค่าส่งไม่มีค่ะลูกค้าส่งฟรีทุกรายการค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอนค่ารีวิวขอบคุณค่ะใครโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เอาไว้ในไลน์เลยนะคะลูกค้าที่โอนภายในไลฟ์สดนะคะหนึ่งจะสุ่มแจกแหวนทองให้ทั้งหมด50วงและลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้ายแล้วทั้งจำนวน2ใบที่เหลือเราไว้แจกไลฟ์ต่อไปเนาะลูกค้าเพราะว่ามีแหวนทองมาแจก500วงแต่เพจหลักมันโดนปิดก่อนเราก็เลยต้องทำการแจกที่เพจสำรองแทนแต่มันต้องทยอยแจกนะคะเพราะคนดูไม่เยอะเท่ากับเพจหลักเนาะอ่ะ ต่อที่แป้ง 299 บาทจัดส่งฟรีลูกค้าที่ CF แป้งและลิปไปให้เก็บกล่องเอาไว้นะคะ ลูกค้าที่ CF แป้งกับลิปไปให้เก็บกล่องเอาไว้เพราะว่ากล่องหรือว่าตัวแท่งลิปหรือว่าตัวตลับแป้งจะเป็นหลักฐานในการสั่งซื้อชั้นดีหนึ่งจะจับฉลากแจกของรางวัลทุกเดือนนะคะทุกเดือนลูกค้าที่สั่งแป้งและลิปไปเฉพาะลูกค้าที่สั่งแป้งและลิปนะคะหนึ่งจะสุ่มแจกเงินให้ทุกเดือนนะคะรางวัล 100,000 บาทในทุกเดือนแต่รางวัลใหญ่ปลายกลางปีและปลายปีหน้าจะเป็นรางวัลใหญ่แบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนหนึ่งกล้าพูดคำนี้หนึ่งกล้าพูดคำนี้ว่าเป็นรางวัลใหญ่แบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เรามาดูกัน นะคะเรามาดูกันนะคะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยปีนี้นะคะปีนี้เราเริ่มโปรเจกต์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดได้เลยนะคะ อ่ะต่อนะคะลูกค้าจ๋าต่อที่ขออนุญาตให้ลูกค้าแคปเลขก่อนนะแคปเลขก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมา 50,000 แจกตอนเย็นค่ะลูกค้าอันนี้เป็นเลขธูปอันนี้เป็นเลขธูปใครแคปหน้าจอแล้วนะคะพิมพ์รวยขึ้นมาค่ะไม่มีค่าส่งค่ะส่งฟรีให้ทุกรายการเพจหลักโดนปิดจ้าลูกค้าจ๋าเพจหลักโดนปิดเสียใจมากๆผู้ติดตามล้านกว่าโดนปิดเรียบร้อยโดนปิดเรียบร้อยผู้ติดตาม1 ล้านกว่าคน ผู้ติดตาม1 ล้านกว่าคนนะคะเดี๋ยวไปให้นะเดี๋ยวให้แคปหวยแคปแนวทางเลขธูปก่อนแนวทางเลขธูปก่อนนะคะลูกค้าขาเดี๋ยวให้แคปแนวทางเลขธูปก่อนนะ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมาใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมา ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมา ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์รวยขึ้นมาอ่ะขอบคุณมากๆนะคะขอให้วันนี้ลูกเพจของหนึ่งถูกหวย3ตัวตรงๆนะคะจากเลขธูปนะคะถูกหวย3ตัวตรงๆรับปีใหม่กันไปเลยนะคะเฮงๆปังๆนะคะรวยมาก3ตัวแตกขอบคุณมากเลยค่ะนะคะอ่ะไปต่อ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนเลยขอบคุณทุกๆคน